กลับมาให้กำลังใจกับน้องนิวครับเด็กชายหัวใจสู้ที่ช่วยเหลือครอบครัวยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยให้พ่อแม่ปลดหนี้จากครอบครัวที่เคยมีกินมีใช้แต่กลับต้องลำบากและช่วยประหยัดทุกทางเท่าที่ทำได้จนน้องนิวต้องช่วยทำทุกอย่างครับไม่ว่าจะงานบ้านเลี้ยงน้องออกไปรับจ้างหารายได้หวังว่าสักวันจะช่วยพ่อแม่ใช้หนี้จนหมดได้แล้วชีวิตของเด็กคนนี้ต้องฝ่าความลำบากอะไรอีกบ้างติดตามกันต่อได้เลยครับ
เอาทีนี้ พยายามหาเงินหาทองนะรับจ้างอย่างนี้เหรอลูก
ใช่ครับเพื่อนวันนั้นผมบอกเพื่อนเขาว่าบ้านผมมีหมูขายแล้วเขาก็บอกว่าสั่งหน่อยได้ไหมผมก็เลยบอกสั่งได้พอทำเสร็จแล้วแม่เขาก็เลยให้ผมไปส่งที่โรงเรียน ก็พอได้เงินมาแล้วก็มาให้แม่
อ๋อ อ๋อ หนูคิดทุกวันไหมว่าจะต้องหาเงินตรงไหนตรงไหนคิดทุกวันไหม
ก็คิดมั่งครับ
ทำไมต้องคิดเรื่องการหาเงินตลอดเวลา
อยากให้หมดหนี้ครับ
แม่ค้าที่ตลาดให้ทำอะไรเขาทำหมดให้ส่งทุเรียนก็ส่ง
ยกของยกอะไรหมดเลยใช่ไหม
รับจ้างซื้อของให้ยายก็รับ
ใช่ครับ
เช่นหนูไปรับจ้างบอกอะไรไปติดป้ายเลยเหรอ
ติดป้ายครับติดป้าย
ติดป้ายเขียนว่าอะไรอ่ะ
รับจ้างซื้อของซื้ออะไรยกขึ้นห้องอย่างงี้ห้องนู้นห้องนั้น
อ๋อ บ้านเป็น
เป็นชั้นเลยครับเป็น5 ชั้น
มันเป็น5 ชั้น
ห้าชั้น
บางทีจะมีคนแก่ๆที่เขาเดินไม่ไหว
เคหะใช่ไหมฮะ ก็เลยรับจ้างห้องไหนบอกอะไรจะหยิบของส่งของอะไรไป
ใช่ใช่ค่ะไปส่งให้ที่ห้อง
แล้วหนูขึ้นไปชั้น5ชั้น4ชั้นไหนมันต้องถือของด้วยมันไม่หนักเหรอ
ก็ไม่หนักครับ
ขึ้นลงบ่อยๆกับขึ้นสักครั้งสองครั้งหนูเลือกอันไหน
ผมเลือกขึ้นบ่อยๆครับ
เพราะ
มันจะได้เงินเยอะกว่า
หนูอยู่กับน้องตลอด
ใช่ครับ
จนเดี๋ยวนี้เลยถูกไหม
ครับ
น้องถามหนูไหมว่าพ่อแม่เมื่อไหร่จะกลับถามไหม
ก็ถามบ้างครับบางทีก็มีถาม
แล้วหนูตอบน้องยังไงล่ะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวพ่อแม่มาแป๊บเดียว
อ๋อ แล้วพ่อแม่ก็ยังไม่มาแล้วหนูตอบยังไง
ก็บอกว่าอาบน้ำอะไรก่อนก็ได้เดี๋ยวพ่อแม่ก็กลับมาแล้ว
แล้วกราบน้ำเสร็จแล้วพ่อแม่ยังไม่มาหนูตอบยังไงอีก
ก็บอกว่าเดี๋ยวพอหลับเดี๋ยวตื่นมาเดี๋ยวพ่อแม่ก็มาแล้ว
แล้วพอหลับ
พอหลับเดี๋ยว
แม่ก็ยังไม่มา
ยังไม่มา
พี่รู้สึกยังไงคราวนี้
ก็รู้สึกว่าพ่อแม่ไปไหนตั้งนานแล้ว
หนูเคยอยู่กันสองคน แล้วหนูแอบร้องไห้ไม่ให้น้องเห็นมีไหม
ก็เคยมีครับ
ทำไมต้องหลบไม่ให้น้องเห็น
เดี๋ยวน้องเขาจะร้องไห้ตามครับ
หนูร้องไห้บ่อยไหม
ก็ไม่เท่าไรครับ
ไม่เท่าไหร่แต่ก็เยอะใช่ไหม
ก็ใช่ครับ
หนูว่าหนูเป็นคนเข้มแข็งไหมลูก
ก็เข้มแข็งอยู่นิดหนึ่งครับ
ไม่นิดนึงแหละเข้มแข็งมากเลย นะ ยิ่งคุณพ่อคุณแม่ก็ยิ่งรู้ว่าเขาทำอย่างนี้ก็ยิ่งนะ
ครับ
เข้าใจในชีวิตของคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เลย ตอนนี้แม่ก็ต้องออกแต่เช้าไปเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะตี 4แม่ต้องตื่นแล้วค่ะ
กี่โมงนะ
ตี 4ค่ะ
ตี 4ตื่นแล้ว
ค่ะ
เพื่อเอาไปขายอย่างนี้เหรอไปรับจ้างอย่างนี้เหรอฮะ
เพื่อที่ เตรียมขายตอนเช้า ใช่ค่ะ
เป็นประเภทอะไรนะ
หมูทอดค่ะ
หมูทอดเขาก็จะมีมาให้
มีมาให้ค่ะ
ทุกอย่างเราไปขายแล้วเป็นคนขาย
ไปทอดขายค่ะตั้งร้านแล้วก็ทอดขาย
แล้วก็รับค่าจ้างอย่างนี้
ใช่ค่ะ
คุณพ่อด้วย
ใช่ค่ะของ
ใช่ครับ
อ๋อ
พ่อจะเป็นช่วงบ่าย
แล้วที่กลับดึกๆแล้วเขารอ
แม่ต้องขายของอะค่ะบางทีฝนตกอะไรอย่างเงี้ย
ออกไปขายของช่วงที่ยังขายต่อเนื่องอยู่
ใช่ค่ะ
ดึกที่สุดที่พ่อแม่กลับมาแล้วดึกมากเลยมันเป็นเช่น
สี่ทุ่มครึ่งเกือบ5 ทุ่มอะค่ะ แม่เก็บร้านแม่เสร็จก็ต้องมาช่วยพ่อเก็บร้าน
หนูจะต้องรอจนแม่กลับมาหรือบางทีก็หลับไปเหมือนกัน
บางทีก็หลับไปเหมือนกันครับ
จนปัจจุบันนี้เลยหรือเปล่าที่เป็นอย่างนี้อยู่
จนปัจจุบันนี้เลยค่ะ
หนูก็จะรอว่าเมื่อไหร่แม่จะกลับ
ครับ
นะก็เอาไปขายกันไปแล้วก็พ่อเห็นว่ามาขายใกล้ๆบ้านเขาก็ไปช่วยอย่างนี้แหละ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไปช่วยทอดช่วยขายมั้งครับ
อ๋อ ทำไมเด็กคนนี้หรือลูกคนนี้นะคุณพ่อเขาทำทุกอย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเพราะอะไรคุณพ่อ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าดูแล้วเขา ก็เป็นคนขยันนะ
คุณพ่อขึ้นมาตรงนี้บ้างดีกว่า
ครับ
คุณพ่อมากอดเขาหน่อยแล้วคุณพ่อมาชมเขาให้ผมได้ยินหน่อยสิให้ท่านผู้ชมได้ยินหน่อย
ขยันดีทำดีแล้วลูก
อืม
ยังไงพ่อก็รักหนูมากๆพ่อก็อยากจะขอบใจตรงที่หนูช่วยดูแล น้องและก็ ช่วยงานพ่อ ได้มากเลย
ทำไมเขาเป็นคนที่จิตใจแกร่งมากครับพ่อ
จิตใจแกร่งนี่คือยอมรับว่าหัวใจเขา ในการทำงานแต่ละอย่างคือเขาไม่เคยบ่นพ่อภูมิใจหนูมากนะ พ่อรักมากเลย
ครับ
นะคุณพ่อจะกลับไปที่นั่ง มาไหมมาไหมลูกมากอดบ้างมากอดได้ลูกกอดได้ นะกอดได้กอดได้
ไป
นะพลังก็มาจากหนูนี่แหละ ครอบครัวก็จะมีเรื่องราวแต่ละครอบครัวแต่ละชีวิตไม่เหมือนกันนะ แต่ผมว่าตะกี้แม่ก็มากอดบ้าง
ครับ
น้องก็มากอดบ้าง พ่อก็มากอดบ้าง ทุกครั้งที่มากอดหนูรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจแล้วก็มีพลังการสู้ครับ
เนี่ยท่านผู้ชมนี่คือคำตอบเลยนะ พลังมาจากตรงนี้แหละ ตรงนี้คืออะไรตรงนี้ก็คือคนในบ้าน เนี่ยเงินทองไม่มีนะครับ แต่พลังเหลือเลยพร้อมจะเหน็ดจะเหนื่อย นะ เอาทีนี้เขาก็พยายาม ทำงานที่บอกท่านผู้ชมนะทำได้ไปหลายๆอย่างเขาเก็บบ้าง5 บาทบ้างอะไรบ้างใช่ไหม ได้แล้วทำไมหนูอยากจะไปให้พ่อแม่ล่ะ
อยากให้พ่อแม่ ช่วยพ่อแม่ปลดหนี้ครับ
ไปให้
ไปให้ใช้แม่
คุณแม่ ไม่เอา
ไม่เอาค่ะ แม่อยากให้เขาไว้ซื้อของที่เขาอยากได้ ที่แม่ซื้อให้เขาไม่ได้ใช่
อ๋อก็ของลูกเนาะเขาหาเอง
ค่ะ
ตกลงหนูไปซื้อของเล่นซื้ออะไรให้ตัวเองไหม
ไม่ครับซื้อให้น้อง
ไม่ซื้อให้ตัวเองอีกด้วยเหรอ
ครับ
เอา800ไปซื้อให้น้องหนูไปซื้ออะไรให้น้องลูก
ซื้อสกูตเตอร์ให้น้องครับ
สกูตเตอร์
ครับ
น้องเขาบอกหรือว่าเขาอยากได้หรือว่าเห็นอะไรหรือ
ผม อยากให้น้องมีของเล่นบ้างครับ
ซื้ออะไรอีกลูกมีสกูตเตอร์มีอะไรอีกลูก
สกูตเตอร์ตุ๊กตาเอลซ่าอะไรอย่างนั้นนะครับแล้วก็พวกของเล่
โอ้ มีชุดไหมมีชุดไหม
น ก็มีบ้างครับแล้วก็
ชุดอะไรชุดอะไรลูก
ชุดก็เป็นชุดเอลซ่าอย่างนั้นเหรอครับเขาชอบเอลซ่า
โอ้ รู้หมดนะว่าน้องชอบอะไร ไม่คิดถึงตัวเองไม่ซื้ออะไรให้ตัวเองล่ะ
ไม่ครับ
ตัวเองจะเป็นไงก็ได้เหรอ
ใช่ครับ
เปรียบเทียบให้เราฟังหน่อยว่าทำไมหนูถึงทุ่มเทชีวิตไปที่น้องคนนี้เยอะ
ตอนเด็กผม แม่อยากได้อะไรก็ซื้อแม่ก็ซื้อให้
ตอนนี้
ตอนนี้คือน้องไม่ได้แล้วผมก็เลยซื้อให้น้อง
น้อง คุณพ่อคุณแม่ เรียกว่าเขาคือ
ตัวแทนพ่อแม่เลยค่ะ
เป็นตัวแทนของพ่อแม่ได้อีกเวลาหนึ่งเลยเนาะ หนูว่าถ้าแม่ดีขึ้นก็จะเป็นเรื่องอะไรอีก
ก
ตอนนี้มีรายได้ทางเดียวก็คือไปรับจ้าง
็ ไปรับจ้างครับ
ขาย
ขายพวกหมูพวกอะไรมั่งหรือไม่ก็ช่วยยายเขายกของเขาก็ให้เงิน
แล้วทำไมแม่ ไม่ขายเองล่ะ
ก็บางทีแม่เขาก็
ไม่มีทุน
ทุนไม่มี
<chuckles> ทุนไม่มี
ไม่มีทุนที่จะซื้อ
อ๋อก็อยากขายใช่ไหม
ทั้งอุปกรณ์ทั้งของ อยากขายเป็นของตัวเอง
อ๋อแต่มันไม่มีทุน
ใช่ครับ
นะตอนนี้หนูเรียนชั้นอะไรแล้วลูก
ม.1 ครับ
แล้วหนูอยากไปเรียนต่อชั้นไหนอีกลูก
อยากเรียนจนม.3 หรือไม่ก็จบไปเลยครับ
เป็นแผนกไหนเป็นพิเศษไหมลูก
อยากเรียนไอทีครับ
ต้องใช้เงินเยอะอีก
ครับ
มันดูแล้วมันไม่มีสิทธิ์อะไรเลยอะนะคุณพ่อ มันไม่เห็นความที่เขา จะได้เลยหนูก็รู้ใช่ไหมสิ่งที่หนูคิด
ใช่ครับ
มันไกลเกินเอื้อมมากๆเลย
ใช่ครับ
แล้วหนูจะคิดต่อหรือว่าจะเปลี่ยนความคิด
ก็คิดต่อครับ
เพราะอะไรลูก
ผมอยากเรียนจริงๆครับ
แม่ก็จะพยายามทำทุกวิถีทางที่จะหาเงินมาส่งลูกให้เรียนต่อ ที่ลูกอยากเรียน
ครับ
นะนี่คือคำแม่รับปากหนูนะ ของใช้ในบ้านก็ไม่มีอะไรแล้วอยู่กันยังไงล่ะไม่เป็นไรเหรอลูก
ไม่เป็นไรครับ
บ้านโล่งๆห้องโล่งๆก็ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
แล้วหนูเล่นอะไรยังไงล่ะลูก
ก็เล่นกับน้องครับส่วนมากก็เล่นกับน้อง
ทีวีไม่ได้ดูหนูทำไงอ่ะ
ก็เปิด YouTube ให้เขาดูมั่ง
อ๋อแล้วก็ดูในเครื่องอะไรไปนะ
ครับ
นี่ก็คือทั้งหมดของเด็กคนนี้นะฮะ ชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไปแต่เขาพยายามช่วยพ่อแม่เขาก็แก้ไขพ่อแม่ก็พยายามช่วยครอบครัว น้องตัวเล็กไม่รู้เรื่องอะไรนะเขาก็ได้รับการเลี้ยงดูจากพี่คนนี้ แล้วเห็นแล้วนะว่าน้องก็รักพี่พี่ก็รักน้องมากๆเลย ดูว่าวันนี้เราจะปันสุขอะไรได้บ้างนะครับ
เป็นเด็ก 12 ขวบที่ต้องแบกรับภาระเกินวัยจริงๆเลยครับสำหรับน้องนิวแต่เพื่อให้พ่อแม่หมดหนี้เขาก็ยอมทำทุกอย่างแม้จะลำบากแค่ไหนก็ตามแล้วของปันสุขอะไรครับที่จะสร้างรอยยิ้มให้กับครอบครัวนี้ให้สู้ต่อไปได้บ้างไปชมกันต่อได้เลยครับ
มาถึงตรงนี้ปันสุข หนูอยากได้อะไรที่สุดที่จะช่วยครอบครัวอย่างที่หนูบอก
ก็อยากได้เป็น รถขายหมูครับเป็นของต่างๆเป็นวัตถุดิบขายหมู
อ๋อ
แล้วก็เป็น
คืออย่างที่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าตอนนี้รับจ้างอย่างเดียว
ใช่ครับ
เขาก็จะออกของออกเงินออกรถอะไรมาแล้วก็ไปเข็นขาย แล้วก็ได้เงินค่าจ้างอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แปลว่าถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่มีของเราเองขายเองอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
มันจะได้เงินมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็เอาวัตถุดิบเอาเครื่องไม้เครื่องมือคือมันไม่มีแม้กระทั่งทีวีตู้เย็นก็ไม่มีอยู่แล้วนะของไม่มีสักอย่างเลยเนาะ
ครับ
เอาใส่มาให้เต็มตู้คอนเทนเนอร์นี้เลยเปิดตู้คอนเทนเนอร์ขึ้นมาครับดูว่าเราใส่อะไรมาบ้างนะนี่คือสิ่งที่นิวเขาขอให้คุณพ่อคุณแม่ จากข้างล่างไปเลยนะครับ จำนวนมากมายเลยนะครับ